สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนยรวกันอีกแล้วนะคะ รอบนี้นะคะก็จะเป็นการรีวิวเครื่องชงกาแฟของ Nespresso ค่ะ นยซื้อมานะคะ เป็นรุ่น Essenza Mini นะคะ อันนี้ก็คือมาแกะกล่องให้ดูเลยว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ เป็นพระเอกของเราก็คือเครื่องชงกาแฟนั่นเองค่ะ นยเลือกสีแดงแรงฤทธิ์มาเลยนะคะ อันนี้เป็นรุ่น Essenza Mini ก็จะเป็นไซส์เล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบานะคะ ก็จะไม่กินพื้นที่มากค่ะ แล้วก็ข้างหลังค่ะจะเป็นส่วนที่เอาไว้ใส่น้ำนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่น้ำแร่นะคะ เพราะว่าจะทำให้เป็นตะกันได้ง่าย อันนี้ด้านบนก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ แล้วก็เลือกกาแฟได้ 2 ขนาดก็คือ 40 ml กับ 110 ml ค่ะ นี้จะเป็นช่องใส่แคปซูลกาแฟนะคะ ก็จะเป็นไซส์ของ Nespresso เลย จะเป็นไซส์เล็กนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของเครื่องนะคะ ก็จะมีถาดรองสำหรับแก้วที่ไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแก้วไซส์ใหญ่ก็เอาถาดออกได้ค่ะ ข้างในนี้จะเป็นช่องเอาไว้ใส่แคปซูลที่ใช้แล้วนะคะ เวลาเรากดแคปซูลกาแฟเสร็จแล้วเนี่ย เราเปิดฝาตัวแคปซูลก็จะตกลงไปในช่องเมื่อสักครู่นี้นะคะ ราคาของเครื่องนี้ 5,000 บาทนะคะ ได้โปรลด 800 บาทนะคะ ณ วันที่ซื้อเนาะ โปรจะไม่เหมือนกันเหลือ 4,200 บาทค่ะ ถังจุน้ำได้ 0.6 ลิตร แรงดัน 19 บาร์นะคะ รุ่นนี้ก็คือจะมีสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ แต่ว่านยชอบสีแดงมากกว่า ต่อไปนะคะก็จะเป็นแคปซูลกาแฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล่อง 14 รสชาติ 14 แบบนะคะ ทาง Nespresso เขาแถมให้สำหรับคนที่ซื้อเครื่องใหม่นะคะ ก็จะได้ตัวนี้ไปเลย ส่วนกล่องนี้นะคะจะเป็นแคปซูลกาแฟเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นที่นยซื้อมาเองนะคะ จะมีทั้งหมด 10 กล่องนะคะ 1 กล่องจะมีแคปซูลทั้งหมด 10 แคปซูลก็รวมกันเป็น 100 แคปซูลค่ะ เพราะว่าเข้าร่วมโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 100 แคปซูลได้แถมแก้วแล้วก็ได้ลดราคาด้วยค่ะ นี่จะเป็นรสชาติที่นยเลือกมานะคะ ชิมที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วเลือกมาบางส่วนแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยเลือกด้วยนะคะ เพราะว่าชิมทั้งหมดตาค้างแน่นอนค่ะทุกคน ตัวแคปซูลทำจากอลูมิเนียมนะคะ ส่งไปรีไซเคิลได้เลย แล้วก็มีรสชาติให้เลือกมากกว่า 33 รสชาติเลยทีเดียวค่ะ 1 แคปซูลก็จะมีคาเฟอีน 50-80 มิลลิกรัม แล้วแต่ประเภทนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะที่เราได้มาฟรีจากโปรโมชั่นนะคะ นั่นก็คือแก้วนั่นเองนะคะ พร้อมจานรองที่เป็นอลูมิเนียมนะคะ นี่นยได้มาทั้งหมด 2 คู่นะคะ แถมฟรีมาเลยชอบมากๆเลย อันนี้ก็คือกดกาแฟแล้วก็กินได้เลยอะค่ะ ดีมาก ตัวนี้ไม่สามารถเข้าไมโครเวฟแล้วก็เตาอบได้นะคะ แล้วก็ได้มาฟรีด้วย ต่อไปจะเป็นถุงรีไซเคิลนะคะ เอาไว้ใส่แคปซูลกาแฟที่ใช้แล้ว 1 ถุงใส่ได้ทั้งหมด 100 แคปซูลนะคะ เมื่อเราใส่แล้วเราก็ส่งกับไปรษณีย์ตามที่อยู่ที่ระบุด้านหลังได้เลย ทั้งหมดนี้นะคะก็คือที่นยได้มานะคะ ราคารวมทั้งหมดแล้วที่ซื้อมารวมโปรโมชั่น รวมลดราคาหน้าร้าน ลดราคาเครื่องแล้วเนี่ยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด 6,180 บาทถ้วนค่ะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ แคปซูลที่ซื้อมาเนี่ยก็ตกแล้วต่อแคปซูลก็คือ 22 บาทนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วแคปซูลกาแฟเนี่ยจะราคาไม่เท่ากันนะคะ เริ่มต้นที่แคปซูลละ 22 บาทนะคะ ไปจนถึง 30-40 ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ